สวัสดีครับตอนเราเข้าสู่รายการ Pi Snapshot วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจสหรัฐมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นหรือไม่หรือว่าอันนี้คือแค่มันใกล้จุดสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เป็น episode สองต่อจาก episode หนึ่งเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ดู episode หนึ่งให้ย้อนกลับไปดู episode หนึ่งได้และกลับมาดู episode สองคุณจะได้เห็นภาพชัดขึ้นว่าวิกฤตเศรษฐกิจอเมริกาเพิ่งเกิด เกิดแล้วและเกิดอีกนานแค่จะเกิดและจะเกิดอีกนานไหมหรือไม่เกิดอันนี้รูปเดิม Will there be a recession in สองพันห้า
อา
อันนี้ episode สอง
ครับผม
ใครจำได้บ้างตอนภาคแรกอ่ะ
ครับ
ภาคแรกภาคแรก
ผมพูดเรื่อง recession เอา inverted yield curve ไปเปรียบเทียบกับยอดขายบ้าน
อ่า
เออ
อ่าที่มันยังมีผลกับบ้านและถ้าไปจะมองว่ายอดขายบ้านมันแย่อ่าแล้วยอดขายบ้านแย่จะส่งผลให้เศรษฐกิจแย่และจะทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยลดลงแล้วมันเพิ่ง
ครับ
just beginning
ครับ
เพราะว่ามันเริ่มเพิ่งเริ่มใหม่อ่า
เพิ่งเริ่มมา
อ่าคราวนี้มาอันนี้ episode สองเนี่ยจะเอา inverted yield curve ไปจับกับอะไร อ่า จับกับอัตราการว่างงาน
ครับ
อืมซึ่ง เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยผมจะค่อยๆโฟกัส inverted yield curve มาเทียบกับหลายๆตัวนะ
อืม
ว่า inverted yield curve เนี่ยมันแม่นหลายๆเรื่องนะครับแถบสีเทานี่คือวิกฤตเศรษฐกิจของอเมริกานะ
อืม
อ่าสังเกตที่ดีนะครับ ถ้าเรามองในแง่ของตัว unemployment rate เนี่ยเมื่อใดก็ตามที่ unemployment rate เพิ่มขึ้นเนี่ยครับ
อืม
มันจะเกิด recession อันนี้ชัดเจน
ครับ
แล้วก็ตลาดหุ้นอเมริกาก็จะลดลงแล้วมาทำจุดต่ำสุดพร้อมๆกับ
ครับ
unemployment rate ขึ้นไป peak
พีก
อ่าเหมือนกัน unemployment rate peak ตลาดหุ้น
อืม
ถึงจุดต่ำสุด
ครับ
และมันจะเกิดช่วง recession
ครับ
ครับอัตราการว่างงานพุ่งสูงขึ้นอันนี้ subprime นะครับ หุ้นลดลงตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมักจะทำเวลาใกล้เคียงกันมากเลยรูปนี้ชัดมากนะครับ จุดต่ำสุดของหุ้นกับจุดสูงสุดของอัตราการว่างงาน
อืม
มันค่อนข้างใกล้เคียงกัน
อืม
ความเสี่ยงของตลาดหุ้นทำไมถึงบอกว่า just beginning เพราะตอนนี้อัตราการว่างงานอยู่อย่างนี้
ยังไม่ขึ้นเลย
พูดได้พูดพูดได้สองทางนะ
แบ็กอยู่เลย ครับ
อืม
ไม่ขึ้น
อืม
อืม
แต่ผมบอกว่าคำว่าไม่ขึ้นเนี่ยให้ย้อนกลับไปดูก่อน
เวลามันขึ้นที่เอาตายนะ
เออให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะ
skyrocket
อืม
อ่าโควิดนี่เราไม่ต้องดูก็ได้นะ
อืม
subprime dot com
อืม
นะครับช่วงหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ที่แบงก์อเมริกาลงเป็นร้อยแบงก์นะครับ
อืม
อ่าช่วงหนึ่งเก้าแปดศูนย์ที่หนึ่งพูดเมื่อกี้เนี่ยครับแล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ oil shock
อืม
ทุกครั้งในเวลาอัตราการว่างงานมันนิ่งๆเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าช่วงเนี้ย ช่วงที่หุ้นขึ้นมาทำ new high เห็นปะ ช่วงที่แบบอัตราการว่างงานแบบขึ้นมาแค่เนี้ยแล้วหุ้นไปทำ
อืม
new high เห็นปะ
อืม
อัตราขึ้นมาขึ้นมาแล้วหุ้นทำ new high อัตราการว่างงานขึ้นมาแค่เนี้ยครับขึ้นมาแค่เนี้ยเห็นปะเห็นไหม
ครับ
แล้วตลาดหุ้นทำ new high เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจเลยว่าความรู้สึกของคนว่ารอบเนี้ยอัตราการว่างงานไม่น่าขึ้น
อืม เพราะมันยังไม่โผล่ไงเออหุ้นมันยังดี
ว่าหุ้นมัน peak ไง แล้วคนยังเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่ไงเหมือนกันเลยครับอัตราการว่างงานขึ้นมาแค่นี้โอ้ยมันยังต่ำ สี่เปอร์เซ็นต์ โหมัน normal
อืม
แล้วหุ้น peak ครับ
อืม
เอาว่าในอดีตที่ผ่านมามันคงคิดเหมือนกันแหละครับ มันเลยทำให้หุ้น peak ทุกครั้ง
ใช่ใช่
รอบนี้ผมก็คิดว่า peak
ที่มันจะเร็ว
คำถามแล้วอัตราการว่างงานเนี่ย มันสัมพันธ์กับอะไรอัตราการว่างงานสัมพันธ์อะไร ก็สัมพันธ์กับคนที่อยู่ในตลาดบอลเขาคิด
อืม
คนที่ในตลาดบอลคือ corporate investor ที่ sophisticate ที่เขารู้ข้อมูล
อืม
เขารู้ว่าเฮ้ยฉันขายของได้น้อยลง
อืม
เขารู้ว่าเฮ้ยฉันออกบอลได้ยากขึ้น
อืม
ฉันรู้ว่าดอกเบี้ยมันแพงขึ้นดอกเบี้ยมันถูกลงเวลาไปหาของไอ้ invert yield curve เนี่ยมันเลยบ่งบอกชัดเจนถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นใน
ครับ
real sector
อืม
ในภาพที่เป็น real sector จริงๆ อัตราการว่างงานเหมือนเดิมครับ สีแดง
อืม
invert yield curve คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ
หยิบน้ำเงิน
จากลบขึ้นมาเป็นบวก ซึ่งตอนนี้กลับขึ้นมาเป็นบวกแล้วถูกไหม
อืม
สังเกตไหมครับว่ามันตามกัน เมื่อใดก็ตามที่
อืม ล้อไปกัน
invert yield curve ชันขึ้น
ครับ
yield curve ชันขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งชันมากขึ้นเรื่อยๆ อัตราการว่างงานก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ใครนำมาแล้วครับ
เออ invert yield curve
yield curve yield curve ชันขึ้นมาเร็วมาก เดี๋ยวอัตราการว่างงาน จะตามมา
จะตามมา
แล้วถ้ามองไปแง่ของปัจจัยพื้นฐาน คุณคิดว่าอัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกาเส้นสีแดงเนี่ยจะขึ้นเหมือนรอบอื่นๆไหม ขึ้นดูก็รู้แล้ว
ก็มีโอกาสอืม
ดูก็รู้อยู่แล้ว
เอาว่าลงยากอ่ะ
อืม
วันนี้ทรัมป์ปลดพนักงานเป็นว่าเล่น แล้ววันนี้ผมบอกได้เลยคุณขึ้นภาษีนำเข้าอย่างเงี้ย
อืม
คนตกงานอีกบาน
อืม
เอาแค่บริษัท import ตอนนี้ก็ตกงานหมดแล้ว เพราะทุกคนห้ามนำเข้าหมดแล้ว
อืม ครับ
เอาแค่คนพนักงาน iPhone อ่ะ ตอนนี้ก็นอนหนาวร้อนๆแล้วนะ
อืม อืมอืม
ดีนะ ของเราเป็นบริษัท Pi เราไม่ใช่บริษัท iPhone
<laughs>
Pi ยังมั่นคงแต่ Apple เนี่ยมีปัญหานะพนักงาน
เอองั้นคง ฮะ
Apple ถ้าสนใจก็ย้ายมาอยู่บล Pi ได้นะครับ
สมัครเข้ามา <laughs>
เราเลเวลเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือสัญญาณว่า invert yield curve อ่ะมันบอกเราละโอเคมันบอก recession จริงครับ แต่มันบอกภาพของอัตราการว่างงาน
อืม
ที่ค่อนข้างชัดเจน และอัตราการว่างงานขึ้น หุ้น
อืม
ลง
ลดลง
ลง และตอนนี้อัตราการว่างงานแค่เพิ่งขึ้น
อืม
แค่เพิ่งขึ้นถามว่าขึ้นไปได้ที่ไหน เอาขึ้นไปแค่หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยหุ้นก็ลงแบบ
เยอะแยะมากมายอืม
เละเทะแล้ว แล้วมันลงแล้วมันลงระหว่างวิกฤตด้วยนะอืมอ่ะ
ครับ
คราวนี้รูปต่อมาที่คุณบอกว่ารูปของคุณเจ๋ง
อืม
Gold หาร silver
มาดูกัน อัตราส่วนบางอัตราส่วนเมื่อคุณหารกันแล้วเนี่ยคุณจะได้
ครับ
something
อ่า
something ที่คุณคาดไม่ถึงรูปนี้ไม่ได้บอกอะไรเลยอ่ะ
ครับ
gold ชนะ silver ก็ใช่ดิ gold ขึ้น
เออ
แล้วมันบอกอะไรเหรอพี่วี เอารูปนี้มาให้ดูก่อน เพราะว่า gold to silver ratio เนี่ยมันเพิ่ง break แนวต้านขึ้นมา
อืม อ่าฮะ
แล้วกำลังวิ่งเข้าไปหาจุด สูงสุด
สูงสุดเดิม
ซึ่งจุดสูงสุดเนี่ยใครจะไปรู้ว่ามันเคยเกิดขึ้นตอนซับอ่าตอนโควิด
อ๋อ
ตอนโควิด
ฮะ
วันนี้มันสูงกว่าตอนตอน subprime
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้ gold to gold to silver ratio เนี่ย
อืม
ราคาทองหารด้วยราคาเงิน
อืม
ระหว่างทองกับเงิน
อืม
ใครเสี่ยงกว่ากัน
ใครเสี่ยงกันเหรอพี่อะไรนะใครเสี่ยง
อืม ในในในแง่ของการลงทุนนะ
ก็ต้อง silver ดิ
ใช่ silver
เออ
เพราะ silver อืมมันมันใช้ใน
เสี่ยงกว่าทองเพราะฉะนั้นคนก็จะวิ่งวิ่งหา
พี่ไป
อุตสาหกรรม
ทองก็แสดงว่าคนหาความปลอดภัยมากกว่า
หาทอง อ่า
silver อ่ะอันนี้ชัดเจน แต่แล้วถ้ามันขึ้นไปแล้วเกิดอะไรขึ้น มาดูรูปนี้ครับ ช่วงโควิด เส้นสีส้มดูเส้นสีส้มนะครับ เส้นสีส้มคือเส้น Gold to Silver เมื่อใดก็ตามที่
มันจะฉีก
Gold to Silver ขึ้นแบบนี้
ratio มันเอ่อมันฉีก
อันนี้ตลาดหุ้นลง
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ Gold to Silver
อืมขึ้น
ขึ้น ตลาดหุ้นลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้subprime ครับ
อืม
Gold to Silver break ครับ
อืม
break แล้วขึ้นไปทำ new high จัดๆเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วตลาดหุ้นลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
วันนี้ just break high
อืมเพิ่งเริ่ม
just break high
อืม
เข้าใจคำว่า just break high ไหม
อืมอืม
ก็ไปต่อไงครับ
just คือรู้สึกไหม ทุกครั้งเนี่ยเราเราตัด Black Monday ออกไปนะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ชั่วคราว
อืม
เราเอาโควิดนะ Gold to silver break high break high นี่ไปอีกนานเลยนะ
อืมเป็นเดือน
นานมากเลยนะ ขึ้นเยอะมากเลยนะ
อืม
แล้วหุ้นลง สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ้นี่ break high เห็นไหม Gold to silver break high แล้วมันเบรกอีกนานเลยนะ
อืม อืม
กว่าแล้วหุ้นลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
บอกได้เลยนะครับ วันนี้ลงมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เลยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์โทษที สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย แต่ Gold to Silver วิ่งมานี่แหละ
อืม
และเพิ่ง break high เพิ่งเบรกเองนะมันไม่กี่วันเอง
อืม ครับ
มันมีโอกาสที่เราจะเห็น Gold to Silver ขึ้นมาถึงเกินคำว่า point เนี่ยครับ
อืม
ดูสองครั้งก่อน
ใช่ใช่ใช่
เกินคำว่า point นี้ นั่นหมายถึงว่าคุณลองนึกถึงภาพว่าหุ้นจะลงได้ที่เขาบอกว่าหุ้นจะลงได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไหม Why not
อืม
มันอาจจะลงมาจนสุดท้ายลงมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ลงมาแล้ว ยี่สิบ ก็เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมก็มีโอกาส
เนี่ย คือสิ่งหนึ่งที่ให้ดูไว้ว่า
มันสะท้อนครับ
มันสะท้อนภาพว่า Gold to Silver อยากให้เห็นตรงนี้ไม่ใช่เพราะอะไร
อืม
เพราะดูรูปนี้ไม่รู้สึกอะไร
ไปขึ้น
แต่พอดูรูปนี้คุณจะเห็นเลยว่าทุกครั้งที่
ใช่
new high เนี่ยมันจะไม่ new high แล้วหยุด
ใช่เพราะคนต้องคนจะหนีไปหาทอง
ไม่ new high มันมันขึ้นแค่ panic ไง มันขึ้นแค่
อืม
panic ตอนนี้ไปแล้วนี่เลย
อืม
นี่เลย ยาวไปนี่เลยนี่ยาวมานี่เลย
อืมแล้วนี่คือความผิดปกติ
นี่ความเหนือแล้วนี่ถ้ายาวมานี่นี่แล้วคุณตรงนี้อุ้ยลงนี่อีกเยอะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพ indicator ที่เรามาคุยกันต่อจาก episode หนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ดู episode หนึ่ง
ไปย้อนดูได้
ก็ไปย้อนดูได้ใน Pi Snapshot
ครับ
ตัดเอาไว้ให้แล้วและอันนี้คือ episode สอง
อันนี้ก็ควรตัดแยกด้วยนะ อืม
และขอจบสรุปสาย Pi Snapshot โลกเราเศรษฐกิจอเมริกาจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่ภาคสอง